สวัสดีครับในคลิปนี้ครับจะมาแนะนระบบนะครับเป็นระบบกระดานการบ้านอัจฉริยะนะครับทําให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้จัดการการบ้านของตัวเองนะครับแล้วก็ให้ผู้ปกครองได้รับรู้ด้วยครับว่านักศึกษาเนี่ยมีการบ้านอะไรแล้วก็ทาไปถึงไหนแล้วครับสามารถตรวจช็คโปรเกตการบ้านได้นะครับสำหรับคนที่อยากจะซื้อโค้ดเขียนเว็บเขียนโปรแกรมหรืออยากจะเรียนเขียนโปรแกรมนะครับก็สามารถไลน์แอดใต้รังคิดได้เลยนะครับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบ กานการบ้านอจฉริยานะครับที่สามารถทําให้ผู้ปอนั้นได้รับรู้นะครับว่านักศึกษามีการบ้านอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทําให้นักศึกษานักเรียนเองเนี่ยได้รู้นะครับว่าตัวเองต้องจัดการการบ้านของตัวเองได้ยังไงนะครับแล้วก็มีสถานะการบ้านแต่ละชิ้นนะครับว่าทําหรือยังหรือไม่ได้ทำนะครับทําให้ัวเขาเองเนี่ยได้รับรู้นะครับได้ตระหนักมากยิ่งขึ้นนะครับก็ระบบนี้นะครัก็อาจจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยนักเรียนเนี่ยได้ทําการบ้านส่งได้ถูกต้องนะครับ ทันเวลาแล้วก็อาจจะช่วยในการในการดรอปเอาท์ของนักศึกษานักเรียนด้วยนะครับามาดูวิธีการใช้ระบบเลยดีกว่านะครับก็อย่างแรกเข้าสู่แอดมินเข้ามาตรงนี้ครับแอดมินครับก็จะมีแดชบอร์ดแอดมินเนี่ยมีหน้าที่จัดการผู้ใช้งานแล้วก็ห้องเรียนนะครับเดี๋ยวผู้ใช้งานที่เป็นครูหรือเป็นห้องเรียนเนี่ยก็จะไปจัดการนักเรียนเองอีกทีหนึ่งนะครับตรงนี้ครับก็จะมีจัดการห้องเรียนจัดการผู้ใช้แล้วก็โปรไฟล์นะครับคราวนี้เรามาจัดการที่ห้องเรียนเลยนะครับ ห้องเรียนเนี 2, 2> <H> ่ยอาจจะเป็นห้องมอหนึ่งทัพหนึ่งทัพสองอันเนี้ยก็จะเป็นแบบนั้นก็ได้หรือว่าจะเป็นชื่อห้องคนเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นผมใส่ไปเนี่ยห้องครูแบงค์นะครับอย่างเงี้ยก็ใส่ชื่อแบบนี้ไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนอตอนนี้ก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วครับก็กดเพิ่มห้องเรียนนี่ครับก็จะขึ้นมาแล้วครับว่าห้องครูแบงค์นะครับมีนักเรียนกี่คนมีกระดานกี่ชิ้นสถานะการแจ้งเตือนก็ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ คราวนี้เข้าไปดูที่หน้าหลักนะครับก็จะเห็นนะครับห้องครูแบงค์ยังไม่ได้ตั้งค่านะครับอ่ะคราวนี้เราออกไปที่ห้องครูแบงค์ก็คือใส่ยูสเ n a m e นมพาสเวิร์ดที่ได้ไปนะครับข้อสู่ระบบคราวนี้พอเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะมีจัดการนักเรียนนะครับตัวจัดการนักเรียนสามารถดัามข้อมูลเป็นไฟล์เอ่อ c ีเอเเเข้าไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะมีจัดการการบ้านปฏิทินการบ้านนะครับ ตั้งค่านะครับก็คือตั้งค่าตัวเทเลแกรมครับที่เด้งไปที่หลายผู้ครองไอ้เป็นใช่ลายเป็นเทเลแกรมกลุ่มของผู้ครองหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับครนี้เราจะมาจัดการนักเรียนครับเราจะดาเข้าไปเลยนะครับอ่านแต่ผมจะดาเข้าไปครนี้ครับเซทวีเข้าไปแล้วก็กดนําเข้าข้อมูลน,นี่ตึมเหม็นปะก็จะได้จะได้รายชื่อนักเรียนมาแบบนี้นะครับต่อมานะครับนักเรียนเนี่ยก็จะมี user name password ไปของตัวเองนะครับ ยุสเนมพัฟเบิร์นของเขาก็คือจะเป็นลาดเมเรีอนหนึนะครับแล้วเขาเข้าไปแก้ไขราดพาดที่หลังได้อะเวเาราวนี้ไปดูก่อนต่อมาก็จะจัดการกลางบ้านครับหัวหน้าห้องหรือว่าอาจจะเป็นครูก็ได้หรือเป็นหัวหน้าห้องก็ได้ครับมาจัดการการันบ้านส่วาวันนี้มีงานครับที่ต้องโ่งวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็ใส่การบ้านไปนหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก,กดเพิ่มการบ้านไปเป็นการบ้านตัดต่ออีโ e. อนะครับนี่ครับก็จะมีการบ้านขึ้นมานะครับ ส่งเมื่อไหร่คราวนี้ไปดูที่ปฏิทินครับอ่าก็จะขึ้นมาครับว่ามีการบ้านขึ้นมาตรงนี้คราวนี้นักเรียนทุกคนก็จะได้รับการบ้านครับนี่ครับจะมีความคืบหน้าการบ้านแล้วหนึ่งชิ้นนะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปตั้งค่าก่อนเมื่อกี้ไม่ตั้งค่าเทเลแกมนะครับผมไปตั้งค่าเทเลแกมให้เรียบร้อยก่อนโอเคผมตั้งค่าเทเลแกมเรียบร้อยแล้วคราวนี้การบ้านเนี้ยเราก็สามารถดูโปรกเกตตรงนี้ได้นะหรือโปรกเกสเด็กว่าทําหรือยัง นะครับส่วนว่าการบ้านนี้ลบทิ้งแล้วกันนะเดี๋ยวเพิ่มใหม่ส่วนลบการบ้านได้นะครับลบทิ้งเดี๋ยวเพิ่มไปตรงนี้ครับก็เพิ่มไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งไปที่เทเลแกมนะครับตัวเทเลแกมเนี่ยเราก็จะเอาผู้ครองนะครับใส่เข้ามาอยู่ในเทเลแกมนะครับก็กดเพิ่มการบ้านเห็นไหมครับเทเลแกมเด้งขึ้นมาแล้วครับการบ้านเปิดดูเห็นไหมครับว่ามีการบ้านใหม่นะครับห้องครูแบงค์นะครับ นี่ตัดต่ออีกันหนึ่งคลิปก็ส่งวันที่สิบหกคือสภานะครับประมาณนี้คราวนี้มันก็จะมีโปรเกตกันบ้านนะครับของเด็กขึ้นมาตรงนี้นะครับสถานะถึงไหนแล้วนะครับงานนี้คราวนี้ไปดูที่ username เด็กนะครับสมมติว่าไปที่ยู e r n a m คนนี้แล้วกันคาลโปเกมอนนะครับเด็กก็เข้า username ของตัวเองเข้ามานะครับก็จะเป็นรหัสักศึกษาล password ก็เป็นหรหัสกษาเห็นไหมครับเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกันบ้านของตัวเองครับ เห็นปที่ปฏิทินกันบ้านก็จะเห็นอ่าที่ครูให้ไว้นะครับหรือว่าหัวหน้าห้องมีคคมาคไว้ครับแล้วแต่จะดัดแปลงไปใช้งานคราวนี้เป็นที่กระดาษกันบ้านครับเห็นไหมก็จะเห็นโปเกตอตัวโบเซตนะครับเป็นกระดาษกันบ้านเป็นบอร์ดนะครับอันนี้ขอ,อจะลังเริ่มทำนะครับก็กดไปเลยเริ่มทําเห็นไหมมันก็จะย้ายจากไม่ได้ทํากลายเป็นกําลังทําเห็นไหมครับแบบนี้ ครนี้เราไปดูที่ตัวห้องเอรียนนะครับออกจะระบบครับไปที่ห้องเอรียนห้องเอรียนเนี่ยก็จะเป็นครูนั่นแหละนะมาดูกับหัวหน้าห้องมาดูนะครับก็มาที่จัดการกันบ้านนะครับไปที่ตัวโปรเจกต์เห็นไหมครับว่าจะเห็นแล้วว่ามีเด็กหนึ่งคนกําลังทําอยู่งานนี้นะครับเห็นไหมเราก็จะเห็นนะครับถ้ามีการบ้านหลายชิ้นนะครับหรือการบ้านหลายอานันเราก็สามารถดูได้ครับว่าเด็กคนนี้ทาหรือย,ยงังหรือยังไม่ได้ทำนะครับเราก็อาจจะไปตาม งานของเขาตัวระบบนี้นะครับจะทําให้เด็กนักเรียนนักศึกษาะได้ตระหนักนในการบ้านของตัวเองนะครับหรือว่าชิ้นงานของตัวเองที่จะต้องรับผิดชอบจะต้องทํานะครับทําให้เด็กนักเรียน่ได้เกรดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็จะป้องกันนักศึกษาในการดรอปเอาท์ด้วยครับอีกทางหนงึ่งก็เสร็จสิ้นไปแล้วครับสำหรับตัวระบบนะครับส่ว่าผมลองสั่งการบ้านไปเักหนึ่งชิ้นนะครับ มันจ,จะจะขึ้นมาสองชิ้นเห็นไหมครับขึ้นแบบนี้เลยสองชิ้นพอไปที่ปฏิทิกนการบ้านเห็นไหมครับสัปดา์ที่สิบหกเหมือนกันก็จะขึ้นคู่ขึ้นมาพอมาที่จัดการนักเรียนครับก็จะเห็นแล้วครับว่าเขามีการบ้านสองชิ้นนะครับสมมติว่าผมไปที่ยูเซอร์ของนักเรียนนักศึกษานะครับก็มาที่กระดานการบ้านนะครับก็จะเห็นสว่าเริ่มทําแล้วก็เสร็จสิ้นเห็นไหมครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไปที่ย да ูเซอร yeah. ์ของห้องเทียนนะครับก็จะเห็นว่าเห็นไหมครับคาวโปเกมอนนักเรียนคนนี้นะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งชิ้นเห็นไหมครับจากสองชิ้นถ้ามาดูโปเกสของกันบ้านนี้ครับก็จะเห็นว่าเดีกคนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับก็จบเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าใครสนใจเขียนเวบเขียนโปรแกรมหรือว่าซื้อโคดนี้หรือว่าอยากเรียนนะครับก็สามารถแอดไลน์แอดตารางคิดมาได้เลยนะครับ